อันนี้บ้านชนบทพี่น้องอันนี้ชนบทนะครับผมนะครับ ชนบทหรือว่าในเมืองนะครับอันนี้พูดถึงจอมพลังครับกอไก่จอมจอมพลังของเรานะครับผม คือกอไก่จอมพลังของเราเนี่ยนะครับ กออะนอนะครับจอมพลังเนี่ยนะเขาก็ จริงๆแล้วที่ คือไม่อยากให้ใครยุ่งอ่ะนะครับ คือไม่อยากให้ไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเห็นผลงานแต่ละผลงานแต่ละอย่างที่ติดตามมานะที่ดูมาตลอดติดตามมาตลอดนี่ ไม่เข้าข้างใคร ไม่ออกข้างใคร ไม่เลียแข้งเลียขาใครนะครับ <coughs> ทำด้วยใจนะครับ บางสิ่งที่ไม่ควรจะทำ <laughs> ที่คนอื่นคิดว่าไม่ควรจะทำเขาก็ยังทำให้นะ ไม่แบ่งแยกฝ่ายไม่แบ่งแยก พรรคไม่แบ่งแยกพวกนะครับ ใครนั่นอะไรมาทำได้ทำเลย รีบทำเลยนะครับ ก่อกัน นะครับ จอพลังนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับนะครับคือเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่เป็นอยู่ตรงกลางนะครับ หลายๆครับหลายๆครับ ไม่ว่าจะใครใครก็ไม่ควรไปยุ่งนะจริงๆอ่ะครับที่เขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับ คนที่ร่วมบริจาคคนที่ร่วมอ่า ส่งเสริมอ่ะนะครับผมนะครับ ครับถ้าเกิดไม่แน่จริงก็อย่าไปไปไปนั่นครับตะกิดติดขัดสงสัยอะไรอ่ะนะครับผม นะครับตามมูลนิธิเนี่ยการบริจาคนะ รู้ไหนก็คงจะไม่ได้มากมายและมากมายหรอกครับ นะครับก็มีเพื่อนเพื่อนญาติญาติอยู่ที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร ประธานมูลนิธิอะไรนะ นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ทีนี้ ก็ลองดูนะครับอย่างการกอไก่เนี่ยจอพลังเนี่ยนะฮะเขาก็ไปอยู่นะครับชายดงชายแดนไปทางทหารอยู่ด้วยกันครับคุณคุณต้องลองไปเป็นนะครับคุณต้องอยู่นะครับชายแดนอยู่อะไรดูคุณรู้ไหมว่าอ่ะอย่างเช่นเสื้อเกราะเนี่ยทำไมเขาเอาให้เลย นะครับคนที่อยู่ชายแดนจะรู้กันดีนะอันนี้ไม่ได้เป็น เอฟ ซี เป็นอะไรอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแต่เรามองเราอยู่มาทั้งคณะทั้งรัฐมนทั้งนายกนายกนายกอะไรก็ทางเถอะรัฐบาลโตรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเราก็มองหมดสสสสอะไรแล้วก็มองหมดนะครับผมนะนะการเกินนะครับเราอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะถึงอย่างไรเขาจะเป็นอะไรเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่คนไหนที่ทำดีเราก็ควรยกเว้นไว้นะครับผมมาดูยุ่งกับเขาดูแนวโน้มอ่ะนะครับ ดูสิดูตรงกลางครับจะแนวโน้มไปเข้าข้างใครไม่เขาไม่เข้าข้างใครนะครับนะครับแต่คนที่เขารู้จักอ่ะจริงๆรู้จักหมดแหละนะจริงๆรู้จักหมดแหละพอไปช่วยใครใครก็รู้จักไปช่วยใครก็รู้จักคนนั้นไปช่วยผู้ว่าเขารู้จักผู้ว่าไปช่วยใครก็รู้จักหมดนะครับสพงสพนุมันก็มีคนที่ไม่ชอบที่ไปขัดผลประโยชน์ก็มีจะทราบนะครับก็เห็นอยู่นะครับ <coughs> มีที่ขัดผลประโยชน์ก็มีนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างเราควรปล่อยให้คนแบบนี้มีบ้างนะครับ มีบ้างในสิ่งที่เราไม่กล้าทำ เขากล้าทำเนี่ยนะอย่างเสื้อเกราะกันกระสุนยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณรู้ไหมว่าอยู่ชายแดนเนี่ยมันมันเปี้ยงได้ทุกวินาทีอ่ะ มันเปี้ยงได้ทุกวินาทีอ่ะปังได้ทุกวินาทีอ่ะนะ ใช่ไหมฮะทุกวินาทีเลยทุกคุณมาไปลองงบนะขนาดเอาแค่ทหารเกณฑ์ครับทหารเกณฑ์นะน้องพลทหารเกณฑ์เนี่ยเล็กๆเนี่ย คุณรู้ไหมกว่าจะได้งบมาเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนกว่าจะได้เสื้อได้ผ้ามาเนี่ยคุณรู้ไหมครับสามเดือนสี่เดือนนะยังไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมมันมีมันมีหลายกันคือถ้าเกิดตามระบบมันจะช้าตามระบบจะช้าแต่ถ้าเกิดตามที่เราช่วยกันอ่ะมันจะไว มันจะไวนะครับโถนะครับพอคนละบาทก็พอนะครับท่านท่านที่บริจาคคนอ่าช่วยมาคนละเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ดีแล้วครับดีนะครับผมครับแต่ถ้าประเทศไทยเราเนี่ยแค่ช่วยกันครั้งละ บาทต่อหนึ่งคนนะครั้งละบาทต่อหนึ่งคนนะครั้งละบาทต่อหนึ่งคนนะครับนะครับ แปดสิบล้านบาทนะ ต่อครั้งนะต่อครั้งแต่นี่เขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นหรอกครับนะครับผม มันจะมีไม่กี่คนที่ไปบริจาคหรือไปช่วยเนี่ยมันมันน้อยจริงๆแล้วนะเขาก็ต้องระดมทุนคุณรู้ไหมคนที่ระดมทุนน่ะ ของมูลนิธิเขาต้องทำไงกันบ้างคุณรู้กันไหมทำไงเพื่อหาเงินเข้ามูลนิธินะดูนะหนึ่งจ้างเด็กหรือเด็กๆอาสาสมัครไปเปิดนะไปเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะพี่เรียอะไรโน่นพี่ช่วยน้องคนนี้เนี่ยคุณคุณเข้าใจไหมครับคุณเคยเห็นตามห้างบ้างตามถนนบ้างตามอะไรบ้างเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผม เขาเขาเรียกว่า ปล่อยเขาเรียกอะไร มดเป็นมดงานนะครับผมมดงานอาสาสมัครมดงานวิ่งไปอ่ะเธอไปนั่งตรงนั้นนะ บางทีเราไปเห็นเขามาขอแล้วคุณอาจจะไม่ชอบคุณพี่คะช่วยน้องช่วยนี่ช่วยนั่นนะครับมันเป็นโครงการนะครับผมเขาก็มีป้ายมีเอกสารมีอะไรปึกติดมาคุณขอดูเขาได้นะครับผมนะครับเขาจะปล่อยมดงานออกไปหาเงิน <coughs> นะไปหารายได้เพื่อมาเข้ามูลนิธิบางทีการที่คุณบริจาคกันเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ต้องใช้ในทันทีได้หมดขนาดไม่เขาต้องหาเพิ่มมันไม่พอหรอกครับนะผม ครับไม่ไม่พอนะครับผม แต่ก็ขอบคุณที่บริจาคนะครับกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือนี่มูลนิธินะครับผม <coughs> นี่พูดถึงกันคนอย่างคุณกออ่านว่ากันนะครับต้องมีไว้บ้างนะครับจอมจอมพลังเราเนี่ยนะจอมพลังเราเนี่ยนะครับผมผมไม่ได้ว่าข้างใครก็ขออย่าไปยุ่งเลยนะครับผมถ้าใครไปยุ่งเนี่ยขอให้ขอให้ให้สะดุดไปหมดอะนะครับผมคืออย่าไปยุ่งคือตรงคนต้องปล่อยคนแบบนี้มีอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาน่ะนะครับทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำนะครับทำในสิ่งที่บางทีเราก็ นะครับเขาเรียกว่าอะไรผมเห็นหลายๆท่านนะครับ ไม่กล้าทำมั่ง หลายๆอย่างก็ไม่กล้าทำนะครับคนอันนี้ไม่กล้าทำนี่แต่เขากล้าทำไง เพราะเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะ ที่สิ่งที่ที่ทุกคนไม่กล้าทำเพราะมีประโยชน์ทับซ้อนมีอะไรหลายอย่างนะครับคือเข้าใจปล่อยมีบ้างเถอะนะครับขอให้หยุดกันเถอะนะเชื่อผมก็มองกันอยู่นะกลุ่มกลุ่มลับๆก็มองกันอยู่นะครับผมเชื่อผมไม่ใช่ว่าโอ๊ยจะต้องไปเข้าข้างไม่เข้าข้างใครนะครับถ้าจะประจานก็ประจานได้เยอะ ถ้าจะประจานคนก็ประจานได้เยอะเลย เยอะแยะมากมายตั้งแต่ นายกยันรัฐยังรัฐมนตรีนะสสยันผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับแต่เราไม่ไปยุ่งเรามองนะครับมองนะครับนะอันไหนดีคุณดูคุณดูนะครับ ในขณะที่คุณทำความเสียหายกัน คุณทำความเสียหายกันนะแต่กันจอมพลังแต่กอนกันเนี่ย เขาทำความดี ทำความดีถ้าไม่ไปชายแดนถนนจะมีไหมมันก็เละอยู่งั้นคุณดูกี่ปีกี่ปีมาแล้วทำไมทำไมรัฐบาลหรืออะไรไม่ช่วยครับไม่ทำนะครับกี่ปีแล้วนะครับอ่า บังกงบังเกอร์ที่อยู่ฐานเนี่ยที่อยู่ชายแดนเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันดีนะทำไมจะต้องให้ถึงเขาอ่าแล้วคุณคิดแบบนี้นะครับทำไมต้องจริงๆแล้วมัน คุณกออ่านอกันเราเนี่ยนะครับเขาเกิดมาเนี่ยอายุเท่าไหร่ แต่ชายแดนเนี่ยมันอยู่กันก่อนเท่าไหร่แล้วเข้าใจไหมครับอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะ ทำไมไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงถ้าเกิดถ้าเกิดว่า อ่าเขาเรียกอะไรทางรัฐบาลมันมันเจ๋งจริงอย่างเงี้ยนะเราต้องคิดเราต้องคิดนะหรือคือเราไม่ได้ไปเข้าข้างใครเอาใครเราคิดก่อนสิชายแดนมันเกิดก่อนที่มาป้องกันเนี่ยแต่ทำไมไม่มีใครไปเคลียร์นะ พอมาชุดเนี้ยพอเขาไปช่วยไปโน่นนี่คุณก็อย่าไปนั่นเขาเถอะปล่อยเถอะ คุณปล่อยไปพอถึงเวลาถ้าเกิดว่าเขาไปเข้าข้างใครเข้านะครับอ่ะ หรือคุณกรกันไปเข้าข้างใครเข้าคุณก็ค่อยไปโจมตีเขาตอนนั้นก็ได้นะครับยังไม่ต้องโจมตีตอนนี้ให้มันจบให้มันเสร็จไปก่อนเชื่อผมนะครับผมแล้วก็ดูเข้าไป